การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนแฟนฉันเป็นฮีโร่ ใกล้ตัดยอดแล้วน้องโบก็เลยขยันนิดนึงค่ะ ก่อนที่จะไปดูการ์ตูนของพี่รับชมของน้องโบก่อนนะคะ
ถ้าใครชอบคลิปของโบสามารถไปติดตามที่ช่อง YouTube โบสกุลซากุระได้นะคะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โจรขโมยกระเป๋า รังแกผู้หญิงเหรอวะ เอากระเป๋ามา นี่ครับ อ้าว เดี๋ยวสิคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้โจรขโมยกระเป๋า แต่ฮีโร่มาจากไหนไม่รู้มาช่วย ฮีโร่ที่ไหนเล่า มีจริงๆนะ มิ้นน่ะเห็นกับตาเลย พี่หิวข้าวอ่ะ ทำให้หน่อยนะ แฟนที่น่ารัก แบบนี้ละอ้อนจริงๆเลยนะ เสร็จแล้วจ้า น่ากินที่สุดเลย พี่เมย์มาดูนี่สิ ฮีโร่ที่ช่วยมิ้นไว้ มิ้นจำหน้าตาได้ก็เลยวาดออกมาน่ะ แต่เอ๊ะ หน้าตาคุ้นๆเหมือน เหมือนพี่หรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะ พี่ฮีโร่ยังหล่อกว่านี้เลย อ้าว น้อยน้อยน้อย นี่แฟนนั่งอยู่ข้างๆนะ หึงจริงๆเลยนะ <laughs> พี่แมนอยู่ไหนอ่ะ ปลอดภัยแล้วนะครับ ช่วงนี้นะโจรเยอะหน่อย อย่าไปไหนมาไหนคนเดียวนะครับ
ขอบคุณนะคะพี่ฮีโร่
ตอนนี้เราก็มีฮีโร่ประจำเมืองแล้วนะคะ ฮีโร่ก็มาเร็วทันใจ มาเร็วกว่าหวานใจซะอีก <laughs> เฮ้ย เขาถ่ายภาพพี่ฮีโร่ติดด้วย อ้าวพี่แมน หายไปไหนมาตั้งแต่เช้าแล้ว พี่ไปหาอะไรกินข้างนอกนะ แล้วก็ไปเยี่ยมแม่ที่บ้านมาด้วย อ๋อ ทำไมไม่ชวนมิ้นไปด้วยอ่ะ มิ้นทำงานมาเหนื่อย พี่อยากให้มิ้นพักผ่อนให้เต็มที่นะจ๊ะ นึกว่าจะไปหาสาวที่ไหนซะอีก มีมิ้นคนเดียวนี่แหละ ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีอะไรให้ช่วยครับ มานี่ พี่แมน พี่คือฮีโร่หรอ อย่าดังสิ เดี๋ยวความลับก็จะแตกหรอก เดี๋ยวเราไปคุยกันที่บ้านนะ พี่มีหน้าที่ช่วยคนมาสักพักแล้วแหละ พี่ยังไม่รู้สาเหตุเลยว่าพี่เป็นฮีโร่ได้ไง แต่พอมีคนร้องให้ช่วย พี่ก็จะแปลงร่างเป็นฮีโร่ทันที แปลกนะ แต่มันก็คือเรื่องจริง อย่าบอกเรื่องนี้กับใครนะ เดี๋ยวความลับจะไม่กลายเป็นความลับ โอเคจ้า มินว่าทำไมพี่ชอบหายไปหายมา <laughs> นี่มินมีแฟนเป็นฮีโร่เหรอเนี่ย แต่เดี๋ยวนะ แต่เมื่อกี้หลอกพี่ให้ไปช่วยใช่ไหม <laughs> ก็อยากรู้นี่ว่าใครเป็นฮีโร่น่ะ คราวหน้าไม่เอาแบบนี้แล้วนะ จ้าจ้า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฮ่าฮ่าฮ่านี่เหรอวะไอฮีโร่ ฉันแค่หลอกแกมาก็มาเลยนะ
ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นแกนะ
แกชอบยุ่งเรื่องของฉัน ฉันจะฆ่าแก แกก็รู้นะว่าฉันมีพลังมากกว่าแกอีก
เฮ้ย คิดจะทำพี่ฮีโร่ฉันเหรอ นี่แน่
เฮ้ย ใครวะเนี่ย
มินมานี่ เอาชุดฮีโร่พี่มาใส่ทำไม มินอยากช่วยพี่นะ พี่ก็รู้นี่ว่าแบล็กแมนนะมันมีพลังมากกว่าพี่ แต่พี่เป็นห่วงมินนะ การจะเป็นฮีโร่นะต้องระวังตัวให้มากนะ เพราะมีคนช่วยเหลือจากการเราได้เสมอ ก็ได้ มินจะไม่เป็นฮีโร่แล้ว แต่เป็นแฟนพี่ได้นะ ฮ่าฮ่าฮ่าพี่เนี่ย กว่ามินจะได้ออกมากินข้าวกับพี่ที่ร้าน ต้องรอให้พี่ไปช่วยคนอื่นก่อน พี่รักในฮีโร่และฮีโร่ก็คือตัวพี่ เยี่ยมเลย แต่ก็ต้องระวังตัวด้วยนะ จ้า ไม่ว่าคุณจะเจออะไรแค่ร้องให้ช่วย ฮีโร่คนนี้ไปหาได้เสมอ รอด้วย จะใส่ชุดฮีโร่ครั้งสุดท้ายนะ อีกแล้วหรอ ฮ่าฮ่าปิดคลิปเลยนะครับ
spoil นิดนึงของพี่ในวันนี้เนี่ยเป็นแบบแนวย้อนยุคนะคะ แต่จะย้อนยุคแบบไหนนั้น รอติดตามชมในอีกสักครู่ค่ะ ฝาก support บัดดี้พี่ด้วยนะคะ และถ้าชอบช่องนี้ก็อย่าลืม subscribe และกระดิ่งช่อง แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย